รักษาโรคเหงือกใช้เวลานานไหม จะหายได้อย่างไร สวัสดีค่ะ หมอหยงความรู้เรื่องฟันแบ่งปันกันทุกวันนะคะสำหรับการรักษาโรคเหงือกคร่าวๆหมอแบ่งเป็น2 stage stage ที่ 1 คือ stage สังคายนา จะเอาหินปูนเก่าให้เกลี้ยงให้หมดเลย แล้วก็ให้คนไข้สามารถที่จะแปรงฟันได้อย่างสะอาด โดยที่ใช้วิธีใหม่ หรือใช้อุปกรณ์เพิ่มเติม เพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์ในทุกๆวันที่สำคัญในการรักษา เพราะคุณสามารถที่จะมาพบหมอได้แค่ตามเวลานัด แต่การกำจัดคราบจุลินทรีย์นั้นสามารถที่จะทำได้ทุกวันและทำได้อย่างดีได้ด้วยตัวเราเอง ดังนั้นหากคุณหมอฝากการบ้านไปทำความสะอาด อย่าลืมเคร่งครัดที่จะมาส่งการบ้านและทำทุกวันนะคะ ส่วนระยะที่ 2 ในการรักษา เรียกว่าระยะคงสภาพ ช่วงแรกเป็นระยะคงสภาพหลังจากที่เรารักษาครั้งแรกหรือเฟสแรกเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะดูว่า 1. การตอบสนองของร่างกายเรานั้นดีมากน้อยแค่ไหน 2. พฤติกรรมการหารักษาของเรานั้นดูแลได้ดีหรือเปล่า ร่องลึกปริทันต์ในส่วนที่เหลือนั้น มีขนาดเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ เพื่อนำไปสู่กระบวนการการรักษาต่อไป วันนี้ฝาก2 stage เอาไว้ในดวงใจ คอมเมนต์กันมาดูนะคะว่าใครเคยรักษาแล้ว และผลการรักษาเป็นอย่างไรนะคะ